เคลื่อนไหว ยัวร์บอยทีเจ เปิดค่ารักษา ลั่นถ้าจะแพงขนาดนี้ ปล่อยกูไปเถอะ ก่อนหน้านี้ทำเอาช็อกไปตามๆกัน เมื่อทราบข่าวนักร้องแรปเปอร์นักแต่งเพลงมากความสามารถอย่างยัวร์บอยทีเจ หรือเต๋าจิรายุทธที่ได้ออกมาโพสต์ถึงอาการป่วยโรคซึมเศร้าไบโพล่า รู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิต จนได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง จึงขออนุญาตพักรักษาตัว จากนั้นก็ทำเอาหลายคนช็อกและส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อทราบว่าศิลปินหนุ่มหายตัวออกไปกลางดึก ทุกคนจึงช่วยกันออกตามหาด้วยความเป็นห่วง ก่อนที่จะพบตัวและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ล่าสุดยัวร์บอยทีเจก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ ไอ จี Story เปิดค่ารักษาว่า ค่ารักษาพยาบาล หกแสน ไม่ต้องรักษากูก็ได้นะ ถ้าจะแพงขนาดนี้ สัตว์นรก และปล่อยกูไปทำทางของกูเถอะ จากนั้นก็ได้มีการลบโพสต์ดังกล่าวไป และโพสต์ใหม่ว่า ฉบับปรับปรุง จุดจุดจุด